สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อะไรอีกแล้ว มากวนอีกแล้ว
ดู
ว่าไงมีอะไร
ดูรถคันนี้หน่อยเห็นบอกชอบมากคันนี้เทสลา
คันไหน ไหนบอกจะดูยาริส
อ้าวดู
ไม่ดูยาริสเหรอ
มาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ดูคันนี้ดีกว่าชุดแต่งสวย
ดูอะไร ที่แต่งสวย
คันนี้มันถือว่าเป็นของน้าเองเลยป่ะตั้งแต่เรา test drive กันมา
ใช่ ใช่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 ก็คันเดิมมาแหละ
อ่าฮะ
คันเดิมมาแหละ วันนั้นดูยาริสไปวันนี้มารถไฟฟ้า
อ่า
เอออยากดูอะไรอยากรู้อะไร
อันนี้คือเป็นไงบ้าง feel เรายังไม่ได้พูดคุยกันเลยนะหลังจาก
feel แม่งวาร์ปอยู่แล้ว
อ่า
อ่าศูนย์ร้อยสามจุดหกวิ
อ่า
เวลา quarter mile สิบเอ็ดหก
อ่า
อ่าเจ้าอะไรมากกว่านี้กัน
อันนี้แรงที่สุดตั้งแต่ขับมาเลยป่ะ
ไม่ไม่รถแรงกว่านี้มีแต่อันนี้ความแรงก็เท่ากับเก้าเก้าสองอะไคล่าเอสอะเท่าคันฟ้าผมอะ
อ่า อ่า อ่า
เอออันนี้สี่ล้านอันนู้นสิบห้าล้าน
อืม
อืมอันนี้ใช้ไฟฟ้านะใช้น้ำมัน
แล้ว แล้วนอกจากนั้นที่ที่เราจะได้จาก Tesla คืออะไรนะ
รักโลกไง
อืม
มึงไม่เห็นมองเรื่องรักโลกเลยเหรอ
ก็มอง
เฮ้ยเราก็มองแต่แบบว่าเฮ้ยมันมันแรงมันเฮ้ยเรารักโลกเว้ย
อ่า
เราชั่วกันมาเยอะแล้วเข้าใจป่ะมึงชั่วกูชั่วทุกคนแม่งชั่วเผาผลาญโลกกันมาเยอะแล้ว
อ่า อ่า อ่า
เราก็รักโลกบ้าง
อ่า
นะครับเราสายซิ่งเราก็แม่งเราก็รักโลกบ้าง
อ่า
เออใช้ก็
feel ที่เราจะได้จากการขับ Tesla
จริงๆมันครบทุกอย่าง
อ่าฮะ
แรงนุ่ม สบายแอร์เย็น
เงียบ
เงียบ
เงียบคือเงียบยังไง
เงียบเลยอ่ะ
อืม
เงียบอ่ะเออ
แบบ
เงียบอ่ะ
อ่า
เออเงียบเลยอ่ะ เออแล้วก็มีแบบถ้าซัดแรงๆจะมีเสียงเหมือนอวกาศนิดนึงอู้
อ่า
นี่เหมือนยาอวกาศหน่อยนึง
อ่า
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นเออ
อ่าอ่าอ่า เออตั้งแต่ได้มานี่เอาทำอะไรไปแล้วมั้งฮะ
ตอนนี้ก็ step แรกก่อนก็ล้อท่อโหลดท่อไม่มี
อ่า
yes แม่ท่อไม่มีไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
มีล้อ
อ่า
มีเบรกมีสับปรับเกลียวมีชุดแต่ง
อ่า ครับ
อ่าชุดแต่งรอบคัน
ถ้าตัดแบบเกียวนี่ของอะไร เจดับเบิลยู
โอ้
เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อเหี้ยเรายังไม่รู้เลย แม่งเอ้ยสั่งมาตรงรุ่น
ราคาของแต่งแรงไหมนะ
ไม่แพงไม่แพงสตัดปรับเกียวอยู่ประมาณสี่หมื่น
อ่าฮะ อืม
ก็ถูกอ่ะ
เออ
ชุดแต่งก็ชุดแต่งไม่ข้ามแสนอ่ะ
อืม
อืมผมยังไม่รู้ราคาเลยว่าจะขายเท่าไหร่
ครับ
อยู่ที่แบบอารมณ์แล้วกันชุดแต่งชุดแต่งของ Tesla Model สามนะใครที่คิดว่ากำลังจะออกรถแล้วบอกก่อนบอกนิดนึงอันนี้สั้นๆเลย
ครับ
Tesla Model สาม ตอนนี้มีในมืออยู่พวกผมมีในมืออยู่ประมาณ แปดคัน
อืม
ราคาพิเศษ
อืมรับรถเลยเหรอ
เออ มีรถเลยแล้วก็ถูกโคตรๆเขาขายกันอยู่สามล้านสองตัวโมเดลสามธรรมดานะ
อ่า ครับ อ่า
โทรหาผมเดี๋ยวผมพาไปซื้อเดี๋ยวผมไม่ต้องพาไปซื้อก็ได้โทรถามผมเดี๋ยวผมให้เบอร์ไป
อืม
สองล้านไปปลาย
อืม
ยี่สิบแปดอ่ะผมใบให้นี่ยี่สิบแปดกว่า
อ่าอ่า อ่า
ถูกโคตรแล้วคือแปดคันนี้หมดแล้วหมดเลยราคานี้ไม่มีแล้วเออ
อ่า นะแล้วช่วงนี้นะลองรถ อี วี รถ
เยอะว่ะ
บ่อยนะ
บ่อยช่วงนี้มาลองรถ
มี feel คันไหนที่พอแบบ ชอบชอบนะ
จริงๆชอบไอ้นี่นะ เอช เอส นะ
อ่า
เอ็มจี
เอ็ม จี
เออ เอช เอส เอ พี เอช อี วี อ่ะ
อ่า
ไปดูใน channel ผม
อ่าอ่า
เข้าไปดูใน YouTube อ่า channel น้าแจ่ม AZC เอส คาคัลเลอร์
ครับ
ตอนเนี้ยเดี๋ยววันนี้ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะลงแล้วล่ะไอตัว
อืม
เอ็ม จี ตัวนี้
ครับ
แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะได้เห็นเจ้าคันนี้เต็มๆ
อ่า
เอออันนี้เราก็ดูกันเล่นๆไปก่อน
ครับ
เต็มๆมาจะเล่นอะไรกับผมวันนี้
ของแต่งมีอะไรบ้างฮะขอดูหน่อย
ชุดแต่งโคตรหล่อโคตรหล่อบอกเลยแม่งหล่อ
อ่ามีลิ้นหน้า
รถอะไร รถอะไรเอ่ยหน้าเหมือนพอช
อื
ตรงกลางเหมือน
ม
จากัว
อ่าฮะ
ท้ายเหมือนโปรตอนตาก้า
อ่า อ่าดูท้ายเลยฮะ
แต่พอแต่งแล้วแม่งโคตรโคตรเทพอะ
อ่าโอ้
แต่งแล้วแม่งหล่อจริงดูดิ
เบรกสวยว่ะ
โหเบรกแม่งอลัง
อืม
ดิฟลงดิฟหลังโคตรหล่อ เนี่ย
อืม เท่เท่เท่เฟี้ยวนะ
เฟี้ยวไหม เฟี้ยวไหมแม่งสุดจริงแล้วก็เทสลาของแท้ต้องน้ำเข้าไฟด้วย
แกแหละเอ้ยอันนี้เข้าอีกแล้วนี่
อ้าวก็เราไม่ได้แก้ข้างขวาไงเราแก้ข้างซ้าย
อ๋อ
ข้างซ้ายหายแล้วแจ่มโมเดี๋ยวว่าจะโทรยกหูโทรหาโทรหาอีอีลอนหน่อย
อ่า อ่า อ่า
อีลอนมัส hello hello you who you is uh is the นามข่าวไฟ นะจะรอเลย
อ่าอ่า
รอเลยแก้ข้างซ้ายละเหลือข้างขวา
อ่าอ่า
ยังไม่ได้ทำ มีอะไรอีกอ่ะไม่มีอะไรรถ
แล้วก็ อ่า
สวยอ่ะ
อ่า
โคตรสวย เล่นอะไรในรถมาเห็นเฮ้ยเขาเขามีเมนูนี่นี่นี่
ก่อนหน้านี้เราไปเล่นนี่กันมาเราไปดูผีกันมาแล้ว
เราไปดูผีมาแล้ววันนี้เราดูอะไรดีวะ
วันนี้เห็นบอกมีนี่โหมด romance นะช่วงนี้อากาศเย็นๆนะเขาบอกว่าฮีเตอร์จะทำงานอัตโนมัติ
อากาศหนาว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 
นะวิธีเปิดประตูเทสลานะฮะ
สามห้าไม่แปลกหรอก จริงๆคนที่บอกว่าแปลกก็ไม่ไม่ไม่เคยขี่สามห้าไง เออ ขึ้นดิขึ้นดิ
ไม่กล้านั่งเลยดูเบาะขาวขาว
ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวนี้ อืมนี่เขามีอะไรวะ เมนูก่อน ปั้งก็ให้
นี่คือเครื่องติดแล้วหรอ
ติดแล้วพัวก็ให้
ไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะ
อ่านี่ไงมันมีนี่มีเกม
อืม
มันมีทอยบอยเห็นไหม
อืม
ที่นี่นี่นี่
ถอยบล็อก
อุ้ย
อ๋อตดได้เหรอ
ตดได้แต่ว่ามีคนนั่งหลังคนนั่งหลังเงี้ยแม่งแกล้งกด
อืม
เนี่ย
อ่า
เออแล้วก็แล้วแกะ
อ่าอ่าอ่า
เพื่ออะไรวะ
อาจจะกบเสียงตดจริงๆอ่ะ
เออแล้วก็สมมติว่าช่วงนี้อากาศหนาวใช่ไหมอากาศหนาวแล้วกด
อืม
นี่กดไงต่อวะ อ้าวชิบหายแล้ว ยูทอะไรวะเนี่ย เนี่ย romance mode เนี่ย
ต้องจอดป่ะ
นี่จอดแล้วเนี่ยกูจอดแล้วนี่ไง เนี่ย จอดแล้ว เนี่ย จอดแล้ว เนี่ยจอดแล้ว เห็นป่ะ
อืม
เนี่ย นี่ อ่าเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไง ข้างนอกอากาศหนาวใช่ไหม ข้างในเราก็มีเตาผิงแล้วแอร์มันก็เดี๋ยวมันก็จะปรับอุณหภูมิเป็นแบบ ให้มันอุ่นขึ้นรู้สึกอบอุ่นนั่งอยู่แบบว่า
อือฮึ
อ่าเป็นไง
อืม
นะ
เออเริ่มอุ่นขึ้นละ
รู้สึกอบอุ่น มีอารมณ์อ่ะที่เอางานละงานละเห็นไหมมีอะไรกันมีตดมีอะไรก็ไม่รู้
อืม
ดาวอังคารมีไปดาวอังคารแล้ว นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ยเยอะอะ
อืม
เพียบ อยากจะให้เวลารถวิ่งแล้วเป็นถนนสายรุ้งก็ได้นะ
<laughs>
เกี่ยวปะวะ
เออเออ
น่าจะเกี่ยวนะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้อุ่นแล้วอะเป็นฮีเตอร์แล้วอะ
เออก็เนี่ยแต่แอร์นี่อยู่ช่องแอร์สวยใช่ไหมเวลาปรับแอร์
อืม
โอ้โหมันมีรถอะไรที่แม่งแบบ ว้าวขนาดนี้วะนี่โหดูดิ นี่วิธีปรับแอร์ดูดิ
อืม
โอ้เฟี้ยว
อ๋อปรับแอร์แบบนี้เหรอเอามือดันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ่
ใช ใช่ใช่สวยนะเห็นไหม
อ๋อมันออกมาตามรูนี้อืมนี่เป็นแผงแอร์ยาวเลยนะเนี่ย
เออ เนี่ยแล้วเวลาไม่รู้จะทำอะไรใช่ป่ะนั่งว่างๆใช่ไหมไม่รู้จะทำอะไรเราก็ นี่
อืม
อ่า
อืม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 
ยังไง ดูได้ปะวะ เน็ตบ้านเราดูได้ปะวะ ต้องต่อ Wi-Fi ก่อนปะวะ
อาจจะต้องมี
โอ้ยยังไง มีเกมด้วยนะ เกมย้ายไปอยู่ไหนวะ เดี๋ยวดูสิ จอยบ็อก จริงมีเกมด้วยเดี๋ยวหาเกมก่อน เกมหายไปไหน นี่เห็นปะ อ้าว
อืม
นั่งเล่นกันครับไปดิ
อืมอืมอืม
เนี่ยขับรถขับทั้งวันแล้วเนี่ย
อืมอืม
ขับแม่งทั้งวันละเกมอะเนี่ย เนี่ย
อืม
ฮะ
อืมอืมก็รอนั่งรอแฟนแก้เบื่อก็
โอ้โหแล้วแบตแม่งชั่วโมงหนึ่งลงลงประมาณสองสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์แหละ
อืมฮึ
นั่งอยู่ในรถ แล้วเราจะเลือกแบบว่ากดปุ่มก็ได้ใช้พวงมาลัยก็ได้นะ
อืม
นี่
อ๋อใช้พวงมาลัยเล่นได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวปะ ได้ ได้ เป็นรถใช่ไหม กูไม่เข้าใจแล้วมันจะให้อะไรมาแบบแบบแบบนี้นะเยอะแยะไปหมด
อืม
อืมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงโหลดนานจังไงตอนกูเล่น Family ไม่โหลดเป่าเว้ยเป่าเป่าตลับดิเป่าตลับอ่าแม่งรู้
อื มอ๋อนี่เกมของเทสลาเลยนี่
ใช่ อ่า นี่คนมัน
ไหนๆจะสตาร์ทออกมาละสักหนึ่งทีนี่วาร์ปทีเดียวพอวาร์ปทีหนึ่งทีเดียวพอ
มึงไปไหน พาไปซิ่งอีกแล้ว ให้พาไปซิ่งอีกแล้ว เอ๊ อ่ะไป รัดเข็มขัดเลยครับคุณช่วยนาทำตัวให้ปลอดภัยด้วยฮะ
ล่าสุดนี้ที่เราไปดูผีกันมีคนอาเจียนออกมาเลยนะ
อ้วกแตกอะ
จากแรงจีนะครับ
จูเนอร์ยังอ้วกแตกอะ
อืม
เออฮามาก มีแบตอยู่ครึ่งหนึ่ง
อือหือ นานไม่นานกว่าจะชาร์จเต็มทีนึงใช้เกลี้ยง
สี่ชั่วโมง
อืม
ใช้ wall charge แต่ถ้าเป็นเครื่องชาร์จที่เป็น ดี ซี อ่ะกระแสตรงเนี่ย แต่ต้องเป็นตามแบบไอ้พวกเครื่องใหญ่นี่รู้สึกครึ่งชั่วโมงนี้ได้
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เห็นเมืองนอกก็มีคนเอามานิยมมาแต่งกันแล้วนะสแตนจัดเลยนะ
แทง แทงเมืองนอกแต่งแล้ว
อืม อือหือนะ
เฮีย กล้องแทบหลุด
อืม
กล้องแทบหลุด
อืม
กล้องแทบหลุดจะละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกลับดีกว่า
อะไรแค่นี้
แค่นี้แหละ
โอ้โหอะไรเนี่ย
เบาๆ
อะไร
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว
ความเร็วมันขึ้นดิ ดูไมค์ดิ ถ่ายดูไมค์เลยว่าศูนย์ร้อยเป็นไงบ้างนี่ให้ให้ท่านผู้ชมชมหน่อย
อืมอืม
เนี่ย
อืม
โอ้ กล้องพับ
ตกเลย อืม
กล้องพับอ่ะกล้องหนึ่งก็พับ
อืม
แต่ก็บอกบอกว่าสุดยอดแล้วไง
อืม
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่กล้องหงายเลยอ่ะ กล้องหงายอ่ะ เรียบร้อย เฮ้ย
เอาบอกหน่อยย้ำอีกทีหนึ่งตอนนี้ยังมีอยู่แปดคันใช่ไหม
อ่าตอนนี้ที่มีอยู่เป็นอ่าโมเดลสาม
อ๋อไม่ performance ด้วย
ไม่ใช่ performance เป็นโมเดลสามธรรมดาซึ่งราคาเนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณสามล้านสอง
อืม
สามล้านสามถ้าใครจะเอาโทรหาผมได้เลยศูนย์แปดสองหกห้าหกห้าหกเว้ย
อืม
เออเดี๋ยวพาไปซื้อเดี๋ยวแนะนำให้มีมีอยู่ราคาพิเศษแปดคัน
อืม อืม
สองล้านกว่าบาท
อืม
เออสองล้านกว่าบาท
แรงน้อยกว่านี้ไหม performance เอ้ยธรรมดา
แรงแต่แค่แรงน้อยกว่านี้ช้ากว่านี้วิหนึ่ง
อืม
อ่าช้ากว่านี้วิหนึ่ง เป็นอ่ามอเตอร์เดี่ยวไง
อืม
อ่าอันนี้เป็น dual motor
อืม
อ่าแล้วเป็นมอเตอร์เดี่ยว
ถึงกับกิมบอลล่วงไปเลยนะครับ
เออ ฟ้าวจริงฟ้าวจริง
โอเควันนี้ก็ขอบคุณน้ามากครับสาพาไปซิ่งอีกแล้วนะฮะ
โอเค พอยัง
มาละ
พอยังโอเค